เอาเอาก่อนอื่นเลยละกันนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยงานงานวิ่งครั้งเนี้ยมันเป็นงานวิ่งปกติทั่วๆไป ที่แบบมีการรับสมัครมีระยะการวิ่ง ห้า กิโล สิบ กิโล ยี่สิบเอ็ด กิโล แล้วก็มีการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวก็เองเนี่ยทางผู้จัดงานเนี่ยนะคะได้ได้มา เรียกว่าอะไรมาคุยโปรเจกต์กับก้อย แล้วก็อยากจะให้ก้อยเนี่ยมาเป็นผู้สนับสนุนหลัก นะคะมาเป็นผู้สนับสนุนหลักแล้วก็ในฐานะของพรีเซนเตอร์ของของงานวิ่งในครั้งนี้ด้วยใช่ค่ะ ซึ่งตัวก็เองเนี่ย คือ ผู้จัดงานเนี่ยเขาอยากจะจัดงานวิ่งสำหรับผู้หญิง ซึ่งตัวก็เคยจัดงานวิ่งของผู้หญิงเนี่ยมาแล้วเมื่อสามปีที่แล้วเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าเพราะว่าเราก็เหมือนห่างหายจากการจัดงานวิ่งมานานแล้วเราก็อยากจะกลับมาจัดให้ให้ผู้หญิงอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็งานนี้ไปจัดที่ภูเก็ตด้วยตัวก็ย้ายไปอยู่ภูเก็ตพอดีเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเขามีการซื้อลิขสิทธิ์นะคะตัวกระต่าย Esther Bunny มาจากเกาหลี ซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบเหมือนอีกหนึ่งสีสันที่อยากจะให้นักวิ่งสาวๆที่ชื่นชอบน้องกระต่าย Esther Bunny เนี่ยมาร่วมวิ่งด้วยกัน คือมันเป็นงานวิ่งปกติทั่วๆไปเลย ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ ความตั้งใจดีของผู้จัดงานในครั้งนี้เนี่ยคือเขาอยากจะนำส่วนหนึ่งของรายได้จากการสมัครเนี่ยไปมอบให้กับองค์กรการกุศลก็คือ มูลนิธิรามาธิบดี เหมือนกับว่านอกจากจะชวนนักวิ่งชวนผู้หญิงเนี่ยมาวิ่งด้วยกันแล้วเนี่ยยังจะได้ส่งต่อให้กับผู้หญิงด้วยกัน ซึ่งอันเนี้ยตัวก็เองก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรดีๆที่เราอยากจะสนับสนุน แล้วเราก็อยากจะมีส่วนร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยก็เลยเอ่อเข้ามาร่วมงานนี้ในในฐานะที่บอกไปว่าเป็นเป็นผู้สนับสนุนหลักด้วยนะคะ แล้วก็ ในในส่วนการจัดงานเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นบัตร charity บัตร charity เนี่ยก็คือเอ่อจะเป็นค่าสมัครทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะนำไปมอบให้กับมูลนิธิรามาธิบดีในโครงการผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ผู้ป่วยยากไร้มะเร็งเต้านม โดยที่ไม่หักไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ใช่ ตรงนี้เป็นเป็นสิ่งที่ ในโซเชียลตอนนี้อาจจะเข้าใจผิด แล้วก็มีการมีการบิดเบือนข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดกัน โอ้ก็ตกใจอยู่แล้วค่ะ <laughs> แต่ก็เห็นเขาก็ก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ ใช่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 ค่ะก็ก็เครียดแหละก็เครียดแล้วก็แต่ก็อย่างที่บอกว่าเรารู้ว่าความจริงคืออะไรเราก็ชี้แจงข้อมูลที่เป็นความจริงออกไปซึ่งก็หลายๆคนก็เข้าใจอะไรเงี้ยคนที่เป็นนักวิ่งคนที่ติดตามคนที่สมัครมาแล้วเนี่ยเขาเข้าใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่ารายละเอียดทุกอย่างเนี่ยมีใส่ไว้ในข้อมูลทั้งหมดเพียงแต่ว่า บางบางท่านอาจจะเข้ามาเราอาจจะไม่ได้อ่านครบหรือว่า อันนี้ก็ก็ไม่ไม่ไม่ทราบจุดประสงค์อะเนาะก็คือก็คือมันมีการนำไปโบลในอีกแบบหนึ่งไปเลย ซึ่งทำให้เกิดการเข้าใจผิดไปในหลากหลายประเด็น ก็ถามว่าเราเราเครียดไหมเราก็เครียดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็อยากจะชี้แจงในความเป็นจริงที่สุดแล้วก็แล้วก็ เท่านั้นเองก็ก็ค่ะ อืมเอาอย่างนี้ละกันคือคือ เราเห็นเราก็รู้สึกว่าเราเราก็ไม่สบายใจเนาะเนาะแล้วก็แล้วก็เป็นมันก็ทุกข์แหละแต่ว่าแต่ว่า การจะดับทุกข์ได้ดีที่สุดเนี่ยมันคือต้องดับที่ตัวเราเอง แล้วก็ถามว่าจะทำให้ก้อยแบบ ต้องจัดการยังไงจัดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา เราเราจัดการกับความรู้สึกของตัวเองดีกว่าแล้วเราก็เอาเวลาไปโฟกัสการจัดงานให้ดีที่สุดให้คนที่เขามาสมัครวิ่งกับเราได้ไปวิ่งในงานที่ดี
อืม
ให้เขาวิ่งแล้วเขามีความสุขมีรอยยิ้มกลับบ้านไปอันนี้ก็ว่ามันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม อืม
ในการจัดงานครั้งนี้เออ ก้อยไม่แน่ใจค่ะว่าว่าคือก้อยก้อยเองชี้แจงในในเอ่อในเพจส่วนตัวของก้อยเป็นเรียบร้อยแล้วแต่ว่าหลังบ้านนี่ก้อยไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทางทาง
อืม
organizer ซึ่งเป็นผู้จัดงานเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะก็ก็ซีเรียสเนาะเพราะว่ามันก็มีการบิดเบือนไปใน มันมันค่อนข้างที่จะ ไม่ไม่ใช่ความจริงเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะก็ก็เมื่อกี้ค่ะที่ก้อยก้อยสื่อสารไปทั้งหมดเลยก็ คิด อืมมันมันเรียกว่าอะไร คนอาจจะคิดว่าอันงานนี้เป็นงานวิ่งที่เป็นงานวิ่งการกุศลเนาะสำหรับก้อยคำว่างานวิ่งการกุศลคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดจะต้องเข้าองค์กรการกุศลที่องค์ที่งานวิ่งนั้นสนับสนุนอันนี้คือนี่คืองานวิ่งการกุศลนะคะแต่ว่าสำหรับงานวิ่งครั้งนี้เป็นงานวิ่งปกติทั่วๆไปที่ที่ที่ทุกๆคนก็เออมันมีงานวิ่งงานนี้เราก็ไปสมัครมีการแข่งขันมีคนได้รางวัลใครวิ่งเร็วก็ได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยมีของที่ระลึกกลับบ้านไปมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือปกติแต่ว่าตัวผู้จัดงานเนี่ยเขามีความตั้งใจอันดี ที่อยากจะส่งต่อให้กับผู้หญิงที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมซึ่งอันนี้ก็ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดี
อืม
ใช่ค่ะไม่มากก็น้อยเราได้ร่วมกันส่งต่อให้กันแล้วก็ในส่วนของบัตร charity เนี่ยมัน มันเป็นส่วนหนึ่งที่จัดทำขึ้นมาสำหรับนักวิ่งที่อยากจะมอบอยากจะบริจาคให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
คือคือเหมือนกับงานวิ่งทั่วๆไปในโลกที่เขาจัดจัดงานวิ่งแล้วก็มันก็จะมี เรียกว่าเรียกว่าเป็นบัตร charity ให้สำหรับองค์กรที่งานวิ่งนั้นสนับสนุน
ซึ่งมันคือตัวบัตรที่ สามพันห้าร้อย กว่าบาทเนี่ยแหละค่ะ
สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช่ซึ่งซึ่งจริงๆเราปิดรับสมัครไปตั้งแต่ตั้งแต่เดือนเอ่อสามสิบมิถุนายนคือปิดรับสมัครไปแล้วแล้วก็มันเป็นแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้น
อืมค่ะ ค่ะ อืม อืม
อันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นความสมัครใจของของแต่ละแต่ละนักวิ่งเนาะบางคนเขาก็อุ๊ย ฉันได้มาวิ่งฉันได้มาทำบุญด้วยแล้วก็ได้รับใบไปหักลดหย่อนภาษีแล้วก็ยังได้ของที่ระลึกแบบจัดเต็มซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นแล้วแต่นักวิ่งแต่ละคนที่เขาอยากจะเลือกสมัครนะคะ
อืม ซึ่งบัตร charity ก็คือทำบุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ค่ะบัตร charity ทำบุญ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ไม่ใช่หนึ่งร้อย บาทตามที่ข่าวบิดเบือนใดๆ
ใช่ค่ะ ก็ไม่ทราบจริงๆค่ะไม่ทราบจริงๆแล้วก็ก็ก็คงจะไม่ไม่หาเหตุผลด้วยใช่
อืม อืม ถามถึง
เออ สำหรับก้อยนะคะคือ การฟ้องร้องไม่ได้ทำให้ก้อยมีความสุขไปมากกว่านี้อะค่ะ
อืม
คือตอนนี้เราก็เราเราเราเห็นข่าวเนาะเราก็รู้สึกไม่สบายใจถามว่าทุกข์ไหมก็เป็นทุกข์แต่ว่า ไม่การฟ้องไม่ได้ทำให้เรา ให้เรารู้สึกดีขึ้นหรือเราสบายใจมากขึ้น ในทางกลับกันอาจจะรู้สึกเป็นทุกข์มากขึ้นด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เราก็ดับทุกข์ที่ตัวเองก่อนแล้วก็เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องของการจัดงานให้ดีดีกว่าก็พี่ตูนก็บอกว่าเราได้ได้ได้พูดความจริงออกไปแล้วแล้วก็ใช่ค่ะเรา
ค่ะ
ก็อยากให้เราไปโฟกัสสิ่งที่อยู่ข้างหน้า
อืม
คนที่เขา รักเราสนับสนุนเราแล้วก็อยากจะมาวิ่งในงานของเรา
ค่ะ
ค่ะใช่แล้วเราแล้วเราก็ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด
อืม
เพราะว่า เรารู้ว่าเรารู้ว่าการจัดงานวิ่งครั้งหนึ่งเนี่ยมันมันไม่ง่าย แต่เราอยากจะให้คนที่มาวิ่งอ่ะมีความสุขที่สุดแล้วก็กลับไปแบบ
อืม
แบบมีรอยยิ้มมีพลังบวกอ่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเออเขามาแล้วเขาอยากจะกลับมาวิ่งกับเราอีกเสียกำลังใจไหมหรออืมก็ก็ ตัวตัวก้อย เราจริงเราก็เจออะไรแบบนี้มาค่อนข้างค่อนข้างเยอะเนาะเราก็ค่อนข้างมีภูมิต้านทานพอสมควรค่ะแต่ว่า เราก็ ก็ ไม่ค่อยสบายใจถ้าเกิดว่ามันจะถูกพาดพิงไปในในในด้านอื่นๆที่ที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของงานวิ่งของเราหรือว่าพาดพิงไปถึงลูกหรืออะไรแบบนี้ซึ่งก้อยรู้สึกว่า
อืม อืม
เออ เราเองถ้ามองใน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 ความเป็นแม่ในตอนนี้เนาะเรารู้สึกว่า เอ่อ เราก็คงไม่อยากให้ลูกโตขึ้นมาในสังคมที่มันมีไซเบอร์บูลลี่แบบนี้
อืม
ใช่ก้อยจำไม่ได้หรอกค่ะมันเยอะ
อา
<laughs> คือคือเอาเอาจริงๆนะคะก้อยอยากจะข้ามไปเลยอ่ะก้อยไม่ไม่อยากจะไม่อยากจะโฟกัสแล้วก็เราก็ไม่อยากจะเอาพลังลบๆนั้นเนี่ยมา
ๆ
มาเออมามาทำให้ให้เราไม่มีแรงเดินหน้าต่อ
อืม
เราอยากจะเดินหน้าต่ออย่างมีความสุข แต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นที่มันเกี่ยวข้องกับลูกเราในอนาคตอะไรเงี้ยบางทีในฐานะของคนเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ต้องปกป้องลูกเราเหมือนกันอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะคืออันนี้ก็
ไม่ได้ไปเรียกดูเนาะเออ
มัน ก็ก็ก็โอ้เป็นแม่ต้องเข้มแข็งค่ะเป็นแม่ต้องเข้มแข็งแล้วเราต้องปกป้องลูกเราค่ะไม่พูดดีกว่าค่ะพูดไปสองไผ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง
อืม
วันนี้ก็ได้ชี้แจงในเรื่องของข้อมูลของงานวิ่งอันนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ก้อยไม่อยากให้คนที่เขาไม่เออคนที่เขาแบบไม่ได้ติดตามแล้วก็ไม่ได้ แบบเหมือนแบบแค่เปิดอินเทอร์เน็ตมาแล้วเจอข่าวแล้วก็อุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยคือคนที่เข้าใจผิดแล้วก็
แล้วก็ถล่มเลยอา
แล้วก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์แบบแบบที่ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปคืออะไรเราก็ชี้แจงในส่วนที่มันเป็นมันเป็นประเด็นให้ตรงจุดแค่นั้นพอเรื่องอื่นก็ เออ ไม่ค่ะเราอะไรที่ อืมก็ว่าเหรียญมันมีสองด้านเนาะ เราตั้งใจทำความดีแต่ถ้าต่อไปในอนาคตมันคน คนก็มองได้สองด้านอยู่เสมออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวเองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วเรามีความตั้งใจที่ดีก็จงทำต่อไปแล้วก็ก็สนับสนุนให้ให้คนที่ที่เป็นแบบเราเนี่ยคนที่ ที่คิดดีแล้วก็อยากจะทำอะไรดีๆให้สังคมก็ก็ก็จงทำต่อไปก็ไม่ได้บอกว่าก็เป็นคนดีนะคะ
อืม
ก็แค่รู้สึกว่าเออก็มาอยู่ตรงนี้ในฐานะของ คนของประชาชน
อืม
แล้วการที่วันนี้เรามาอยู่ตรงนี้ได้ เราก็อยากจะทำอะไรคืนให้กับสังคมบ้าง ส่วนการจัดงานวิ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่เราอยากจะชวนผู้หญิงมาวิ่งอ่ะก็เคยก็เคยจัดมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าเอ้ยมันมันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะที่ชวนคนออกมาวิ่งได้สุขภาพที่ดี พี่นักข่าวท่านนั้นก็เคยไปวิ่งกับเรา มันมีความสุขอ่ะ มันมีความสุขเราก็อยากให้คนมีความสุขแค่นั้นเองค่ะ